อย่างเช่นเรื่องแรกวันนี้นี่ก็เตือนภัยบนท้องถนนไม่
อืม
ค่ะ
ได้ถึงขั้นเป็นอุบัติเหตุนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าเกือบจะกลายเป็นอุบัติเหตุเกือบจะเฉี่ยวชนกันรถยนต์คันหนึ่งขับมาเกือบจะเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์แต่ปรากฏว่าถึงจะไม่เกิดเป็นอุบัติเหตุแต่ความไม่พอใจเนี่ยมันเกิดขึ้นคุณผู้ชมครับปรากฏว่าความไม่พอใจที่ว่านี้รถจักรยานยนต์เนี่ยไม่พอใจอย่างมากขับไล่ตามครับแล้วหลังจากนั้นปาหินใส่รถยนต์ครับ
อื
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชมครับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น
ม
ตั้งแต่เริ่มต้นหวิดจะเฉี่ยวชนกัน
ครับ
จนสุดท้ายเมื่อสักครู่ที่เราได้ยิน เราเองก็ตกใจไปตามกันนะฮะ
โอ้
ค่ะ
เพราะมันเสี้ยววินาทีจริงๆดัง้ปั้งเลยฮะ
โอ
หญิงสาวก็กรี๊ดขึ้นมาเลยร้องขึ้นมาเลย กล้องหน้ารถจับภาพวินาทีที่ผู้เสียหายนี่เป็นหญิงสาวครับขับรถเก๋งออกมาจากแยกบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาก่อนพบว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาทางด้านขวานะครับจนเกือบที่จะเฉี่ยวชนกับรถเก๋งของหญิงสาวคนนี้ก่อนที่รถจักรยานยนต์จะขี่หลบเข้าข้างทางเพื่อให้รถเก๋งเนี่ยแซงหน้าไปก่อนครับจากนั้นคนขี่รถจักรยานยนต์พยายามจะขี่ไล่ตามจนคนขับรถเก๋งเนี่ยต้องจอดรถข้างทางเพราะเห็นว่าไม่น่าจะปลอดภัยครับ สักพักเดียวเท่านั้นครับรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวก็ขี่แซงขึ้นไปและใช้ก้อนหินขนาดเท่าฝ่ามือปาใส่กระจกรถจนแตกแล้วก็หลบหนีไปครับ
ค่ะ
อืม
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับ ทางด้านอาร์มไทรถแห่
อืม
อาร์มเนี่ยเป็น CEO ของไทรถแห่ครับเขาโพสต์ Facebook บอกว่าวอนพลเมืองดีช่วยตามหาคนร้ายครับระบุว่าเหตุการณ์นี้ที่เล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ย
ค่ะ
เขาบอกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถ แฟนของเขาครับ ผู้หญิงขับคนเดียว อาร์มบอกว่าใครเจอเนี่ยช่วยแจ้งมาหน่อย ซึ่งทางผู้เสียหายเองแฟนคุณอาร์มเนี่ยเป็นนักร้องสาวครับเธอก็เล่าบอกว่าเธอกำลังจะขับรถกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุไม่ทันสังเกตว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่มาทางขวาจนเกือบจะเฉี่ยวชนกันจากนั้นรถจักรยานยนต์ของคู่กรณีก็ตามมาประกบตลอดเลยครับก่อนที่จะปาหินใส่เธอบอกว่าโหตอนนั้นนี่มัน นี่ฮะแล้วดูก้อนหินคุณผู้ชมครับ
อื้อฮือ
อืม
ไม่เล็กนะครับ
ก้อนใหญ่นะเนี่ย
ไม่เล็กนะครับแล้วก็รอยกระจกแตกนี่รูใหญ่เลยเธอบอกว่าตอนนั้นโอ้โหตกใจมากครับ
ค่ะ โอ้โฮ อืม
ชะลอรถก่อน
ครับ
แล้วเหมือนตีไฟเลี้ยวแล้วชะลอรถ อีกสักพักได้ยินเสียงตุ้ม
อืม
หนูคิดว่าหนูเหยียบอะไรด้วยซ้ำหนูไม่ได้คิดว่ามีคนมาทุบรถหนูหรืออะไรด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วเขาขับรถหนีไปเลย
ใช่ค่ะ เสร็จแล้วเขาขับรถด้วยความเร็วเลย
อ๋อ
ตามที่กล้องเลยหนูก็มองไม่เห็นแล้วช่วงสุดท้ายเพราะว่าหนูเริ่มสติเสียหมดแล้วค่ะ
นี่ครับเบื้องต้นเนี่ยผู้เสียหายก็นำหลักฐานเข้าแจ้งความที่สภ.จห.นะครับเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้มาดำเนินคดีและชดใช้ค่าเสียหายต่อไปครับ
โอ้ โหอารมณ์ชั่ววูบนะฮะเนี่ยแล้วตามจับกุมตัวได้ดำเนินคดีเอาให้เด็ดขาดจริงๆแบบนี้